เดี๋ยวขอเก็บทีละคันนะ สวัสดีค่ะ จะไปกดไลค์ให้สองที
ขึ้นไม่ไหว
ไม่ไหวนะครับ ลงไปเข็นนะครับ ลงไปเข็น
ตกล่องมา
คันเราอะไหวปะ
คันเรา
ไหวปะ
มันน่าจะตกล่อง
10 โมงตรงนะครับ ตอนนี้ ออกเดินทาง ครับเรามีหน่วยพยาบาลเคลื่อนที่นะครับ ติดตามทริปของเราด้วยนะครับ มีความปลอดภัยแน่นอนครับวันนี้ นี่คือรางจืดนะครับ รางจืดมีดอกด้วยสีสวยนะครับ สวัสดีครับ เดินมาได้สัก 1.3 กิโลแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้เปิดคลิปเลย ขออนุญาตเปิดคลิปนะครับ ตรงนี้เป็นเส้นทางที่เรากำลังเดินทางไปที่
ดอยมณฑานะครับ
ครับอยู่ที่อุทยานแห่งชาติตากสินมหาราช ระยะทาง 7 กิโลนะครับ เดินตามร่องน้ำตรงนี้ ไปเรื่อยๆนะครับ ระยะทางประมาณ 4 กิโล แล้วก็ดันขึ้นเขาอีกประมาณ 3 กิโล เดี๋ยวไปดูเส้นทางด้วยกันนะครับว่า ระยะ 4 กิโล ร่องน้ำลำธารตรงนี้ มีอะไรที่สวยงามบ้าง เดี๋ยวจะเอาไปฝากท่านผู้ชม แล้วก็ อีกช่วงก็จะเป็นช่วงขึ้นเขานะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าช่วงขึ้นเขาเนี่ย สวยแค่ไหน ตามไปเลยครับ อ้าวมาแล้วครับ <laughs> นี่ น้ำผุดจากธรรมชาตินะครับ เป็นแหล่งน้ำเล็กๆ ที่รวมตัวแล้วไหลลงไป เรากำลังจับภาพกีฬามันๆนะครับ ระวังตัวกันหมดเลยอ่ะไม่น่าให้รู้ตัวเลยครับ
ไม่อยากจะหล่อลื่น
เห็ดอะไร อยู่ใต้ ต้นไม้ครับ
อะไรนะ อยู่ในเป้เทียบไปแล้ว
ตอนนี้ระยะ 3.29 กิโลนะครับ
พักทานข้าวกันนะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณระหว่างทานน้ำแล้วก็กำลังจะดันเนินขึ้นเขานะครับ ซึ่งเราก็พักทานข้าวเพื่อที่จะชาร์จพลังเพื่อเตรียมดันเนินกันยาวๆเลยครับ
6.06 6.06 ระยะทาง เส้นทางขึ้นเขายาวๆจนถึงสันเขานะครับ มาได้ 6.2 นะครับ ประมาณ 200 เมตร จากจุดที่เราเดิน ทางชันนะครับ เริ่มเดินขึ้นมา ก็มาถึงบริเวณจุดพักบนสันเขาตรงนี้นะครับ ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเดินไปข้างหน้าจะเจอสันเขา ทางชันอีกหรือเปล่า หรือว่าเป็นสันเขาที่เดินยาวๆนะครับ เดี๋ยว ตามไปดูนะครับ ตอนนี้ก็กำลังออกเดินทางกันต่อแล้วครับ จุดพักจุดที่2ครับ ชันตลอดเส้นทาง ตอนนี้ระยะทาง 7.24 นะครับ ก็สามารถที่จะมองเห็นสันเขา ไกลๆด้านโน้นแล้วนะครับ ที่เราจะต้องเดินทางไป เดินขึ้นต่อไปนะครับ ตอนนี้เราเดินทะลุ จากป่าถึงยอดสันเขาแล้วนะครับ เป็นสันทางโล่งเลย ระยะทางอยู่ที่ 7.6 กิโลแล้วนะครับตอนนี้
ภาพข้างหน้าไม่ใช่แค่สันเขาสูงขึ้นขึ้นลงลงนะครับ แต่ว่าเป็นเส้นทางที่เราจะต้อง เดินข้ามไปนะครับ ซึ่งบนสันเขานี้ก็จะมี2ยอดนะครับ ยอดที่1ก็จะเป็นยอดเล็ก ส่วนยอดที่2ก็ที่เรามองเห็นอยู่นะครับ แล้วก็มีเพื่อนเราบางกลุ่มนะครับ ได้ขึ้นไปแล้วนะครับ อยู่ด้านบน ส่วน ยอดบนสุดเลยนะครับ ของลูกที่2เนี่ยก็จะเป็นจุดพักนะครับที่3ของเรา หลังจากจุดพักตรงนั้นแล้วนะครับ เราก็จะเดินลงเขาตามแนวสันเขายาวไปเลยนะครับ ตามที่ลูกศรชี้ โดยปลายทางของเราก็จะเป็นจุดตั้งแคมป์นะครับ บริเวณโน้นเลยนะครับ พร้อมแล้วเราไปพิชิตยอดเขาด้วยกันเลยครับ ลุยเลย
เดินข้ามมาอีกหนึ่งยอดเขาเล็กนะครับ ตอนนี้ก็รอดันเนินอีก เนินสุดท้ายนะครับ ตรงนี้เราก็ไปเดินตาม ไต่สันเขาด้านหน้าตรงโน้นนะครับ ด้านหน้าโน้นนะครับต่อ นางแบบเดินผ่านกล้องหน่อย <laughs> เอาหมุน3รอบ เวียนหัวล้มตึ้ง <laughs> ตอนนี้ชัดเจนแล้วนะครับ เส้นทางที่เราจะต้องไปตามแนวเขาตรงนี้นะครับ ไปโน่นเลย ไกลไปโน่นเลยครับแล้วก็จุดตั้งแคมป์ของเรา เห็นไหมครับ ตรงนู้นเลยครับจุดตั้งแคมป์ของเรา โอ้มองย้อนกลับไปก็สวยกันนะ จุดที่เราผ่านมาแล้วเนาะ ข้ามมาได้ไงเนี่ย นะข้ามมาได้ไงเนี่ย
มันได้ไงวะ
โอ้โห
เหมือนสัตว์นอกเลย
สุดยอด ดูนะครับวิว สวยนะครับด้านนี้ โอ้โห ไม่อยากจะพูดเลยแสงได้ แล้วถ่ายภาพสวยๆให้ดูนะครับ แสงได้สวยมากครับตอนนี้ 4 โมงกว่าๆ โอเคครับ
เดินทะลุป่าด้านหน้านี้ก็จะถึงจุดตั้งแคมป์แล้วนะครับ
เดินทะลุป่าตรงนี้นะครับ ถึงจุดกลางเต็นท์แล้ว
แสดงว่าพี่แม่งหลอก แสบจริง
อีก2 นาทีเขาบอก โน่นนะครับดอยมณฑาอยู่โน่น ป้าย
กับข้าวไว้ขอบเลย เดี๋ยวตักบุฟเฟ่ต์แล้วนั่งในไว้งี้เสียพื้นที่
เราจะขอดูว่ามีอะไรบ้าง นี่ไงทอดเสร็จแล้ว อันนั้นแกงอะไรไม่รู้
แกงป่าค่ะ
นี่ไง
แกงไก่ป่า
ไก่ป่า
จืดสนิทเลย
ต้องใส่ไม้ปิ้งด้วยนะ
ปกติไม่เคยกินไก่ย่างห้าดาวนะแต่จะกินที่เนี่ยแล้วจะอร่อยที่สุดหรือเปล่า
ถ่ายรูปด้วยนะเก็บหัวข้าวไปด้วยนะทุกคน เราจะทำขนมต่อ
อ๋อมีขนมด้วย
นี่ ฟักทองนี้นะมันคือฟักทองเลิศรส ครั้งที่7ของประเทศไทย
ลูกเท่าไหร่บอกไปดิ
โลละ250
สวัสดีครับเช้านี้อยู่ที่ดอยมณฑานะครับ อากาศหนาวครับค่อนข้างเย็นเลย ลมด้วยนะครับดูลม แล้วก็ รอบๆตัวนะครับ หมอกเริ่มมาพระอาทิตย์เริ่มขึ้นเดี๋ยวไปชมวิวด้วยกันนะครับเริ่มต้นจากการดูหมอกกันเลยครับไปทางนี้เลยครับเนี่ย โอ้โหหมอกสวยครับตรงนี้ หลังจากดูหมอกเสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูดวงอาทิตย์นะครับ เช้านี้นะครับ มาชมหมอกที่ ดอยมณฑาจุดชมวิวของดอยมณฑาจะอยู่ตรงนู้นนะครับป้ายอยู่ด้านนู้นแล้วก็แคมป์เราก็ตั้งอยู่ตรงใกล้ๆกับป้ายเสร็จแล้วเราเดินขึ้นมานะครับเรามองเห็นจากป้ายมองเห็นตรงนี้นะครับจะเป็นยอดเขาสูงเลยนะครับตรงนี้ตอนนี้เรามายืนอยู่บนยอดที่เขาที่สูงแล้วแล้วก็อยู่ใกล้ชิดหมอกมากเลยนะครับตรงนี้ เราสามารถที่จะมองชมวิวหมอกแล้วก็หุบเหวต้นไม้สวยๆนะครับตรงนี้บริเวณนี้ลองดูนะครับ สำหรับเช้านี้นะครับ หมอกก็ค่อนข้างที่จะหนาแน่นแล้วก็ดวงอาทิตย์ตอนนี้สายแล้วนะครับประมาณสัก7 โมง 8 โมงละ ดวงอาทิตย์ขึ้นสูงนะครับกำลังสวยนะครับตอนนี้วิวสีทอง แล้วก็หมอกสีขาว สวยงามมากครับ โอเคครับเดี๋ยวเรา ชมวิวรอบๆกันดูนะครับโอเคครับ เสร็จแล้ว ตอนนี้ 9:39 นะครับ ได้เวลา เดินลงนะครับตรงนี้ ขากลับครับ เดินลงอย่างเดียวครับทางนี้
แม่ลูกหนึ่ง ผ่านแล้ว ไม่ได้ภาพกีฬามันจากหนูแล้ว
ไม่ได้แอมหรอกไม่ได้แอ
โธ่
ไม่ได้
มหรอก
พอเวลาตั้งกล้องแล้วโอ้โหตั้งใจกันเดินเหลือเกิน
พี่สกลอย่าทำอย่างนั้นดิ
พอตั้งกล้องหน่อยโอ้โหตั้งใจเดินรักษาทรงกันเหลือเกิน
อ่านไปแล้วหนึ่
โอ
ง
้
ที่ไหนได้
ทำไมเรามาทำอย่างนี้
เอาเลย เอาเลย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 เฮ้ยเจ้าของเพจเว้ย
ไม่ชอบด้วย <laughs> เดี๋ยวจะทุบเลยนี่
นนนดูรถถังดูรถถัง
รถค่ะ
ดูรถถังเขาจะเช็คทางให้ผม
โอ้ยใครจะมาโทรมาตอนนี้เนี่ย
รถถังรถถังเช็
กูไม่ว่างยุ่งบิซี่
คทาง เช็คทางเช็คทาง ไม่กล้า เห็นไหมว่าแล้ว
ไม่เราต้องมีวิธีการลง
แต่เหมือนรองเท้าหลวมมากเลย
โดนเช็คทางดูดิเปิดทางให้เขาเรียบร้อยเลยอ่ะ
ว่ารอบหน้าจะเอา12ดีไหมเพราะตอนนี้ใครโทรมาตอนนี้เนี่ย
หุ่นฟุ้งเลยอ่ะ
บางงั้นจะเพิ่งทิ้งมันนะหารองเท้าใส่อีกสักสองชั้น
เดินสบายเลยทางโน้นอ่ะ
เดินให้คุ้มราคาก่อน
โอ้ยสบายสบายพี่คิม
สบาย ไม่ต้องรีบยังไม่อยากกลับไปหาเมีย
สงาน โดดน้ำคอนเทนต์เหรอ ไม่นะ ไม่ลงทุนขนาดนั้น ขากลับเราก็จะมาเดินลงมาที่ลำธารเหมือนเดิมนะครับ ส่วนลำธารก็จะมีเกาะแก่ง มีหินนะครับซอกหิน สวยเอ้ย ตอนนี้เดินลงมาจาก ยอดเขานะครับเดินลงมาจากยอดเขานะครับ มาถึงจุดทางแยก เราเดินทะลุมาจากทางนี้นะครับ แต่ขาขึ้นเราขึ้นด้านนี้ จากยอดเขามาถึงจุดนี้นะครับใช้ เส้นทางทางลงมา 4 กิโลนิดๆนะครับมาถึงบริเวณนี้หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเดินย้อนกลับไปทางเดิมจากที่เราเดินมาเมื่อวานนะครับอีกประมาณ3 โลกว่าๆรวมแล้วก็ 7-8 กิโลเหมือนกันนะครับ เส้นทางในการเดินกลับ โอเคครับเดินทางกลับกันครับ
พี่ส่งเข้ามาในกลุ่มด้วยนะ ช่องอะไรเนี่ย
เราจะเดินทางไปเก็บข้าวโพดนะคะเรารับจ็อบ หาที่เที่ยวค่ะ เรามา
เป็นที่ตัดข้าวโพดกันตัดอ้อยนะคะ
นี่ค่ะไร่ข้าวโพด
อันนี้พี่เขาจ้างวันละ250ค่ะแต่ขอ300ก็เลยโอเคค่ะ